เคยได้ยินไหมคะว่าจงระวังความคิด เพราะจักรวาลจะเข้าใจผิดว่าคุณต้องการแบบนั้น เจี๊ยบเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยเชื่อคำพูดนี้เลยนะคะ จนกระทั่งเจี๊ยบได้พบกับครูวีค่ะ เจี๊ยบตัดสินใจลงโปรแกรมโคชชิ่งส่วนตัวกับครูวีนะคะ เพื่อเป้าหมายในการสร้างนิสัยใหม่ ที่เป็นนิสัยดีๆของตัวเองกลับคืนมานั่นเองค่ะ ครูวีทำให้เจี๊ยบเนี่ยเข้าใจคำว่าให้ระวังความคิด เพราะจักรวาลจะเข้าใจผิด โดยแท้จริง จักรวาลฟังความคิดของเราจริงๆนะคะ ยี่สิบเอ็ด วันที่ครูวี ฝึกให้เจี๊ยบคิดบวกคิดดีใน ยี่สิบเอ็ด วันนี้ มันเปลี่ยนแปลงเจี๊ยบได้จริงๆค่ะ เปลี่ยน เปลี่ยนไปเป็นนิสัยที่ดี ดีเหมือนเดิม และก็ดีกว่าเดิมยิ่งยิ่งขึ้นไป ในทุกๆวันที่เจี๊ยบทำการบ้านส่งครูวี เจี๊ยบพบว่าตัวเองค่อยๆดีขึ้นทีละเล็กทีละน้อย แล้วก็มีความพยายามที่จะบรรลุเป้าหมายใน ยี่สิบเอ็ด วันมากขึ้น เวลาผ่านไปไวมาก ตอนแรกยังคิดว่าตัวเองจะทำไม่ได้ใน ยี่สิบเอ็ด วัน แต่แล้วพอทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มีครูวีเป็นผู้ชมที่คอยเชียร์คอยตรวจการบ้าน มันง่ายมากเลยค่ะที่จะผ่าน ยี่สิบเอ็ด วันนั้นไปได้ แล้วก็ตั้งเป้าหมายใหม่ว่าเจี๊ยบจะทำให้ดีขึ้นกว่าเดิม จะฝึกอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เปลี่ยนแปลงนิสัยตัวเองอย่างต่อเนื่อง ที่สำคัญนะคะ เจี๊ยบจะเปลี่ยนความคิดค่ะ เจี๊ยบจะคิดให้มันดีๆ แล้วก็ส่งความคิดนี้ให้จักรวาลเข้าใจอย่างถูกต้องว่าเจี๊ยบต้องการอะไร ขอให้ทุกคนสำเร็จแบบเจี๊ยบนะคะ แล้วก็อย่าลืมฉันเป็นคนโชคดีและประสบความสำเร็จง่ายๆ สบายๆค่ะ